ยามบ้างกลาง
หนวด
คำแรกก็กัดลิ้นเจ้าของ
หนวด หนวด กินระวังอีหลีได้กินกุ้ง
เจ็บตก
เก็บ
ส่วนนั่งน้ำคือบ่นั่ง
บ่ ย้านบ่าวเซนเคือง ย้านถูกศอกเพิ่น <laughs> อืม แมงหยังน่ะ
แมงละง่ำนั่นน่ะแนวแสบ
บ่แม่น แมงระงำบ่แม่นแนวนี้
ทุกกี้จะไปไหนครับวันนี้
จะไปสีเกตครับ
สีเกต
ไปดู ไปดูน้องหอมแดงไหม
หอมแดง
หมูยอหมดแล้วเหรอ
ไม่อยู่ใน อยู่ในถุงอะ ไปเอามากินสิ
เอาเอาเอากุ้งเก็บไว้ครับ เอาไปสีเกตด้วย
เผ็ดนะลูก
เออกินหมูยอหน่อยลูกอะ
กินเลย มันมีพริกไทยเขาไม่กิน
มาไปครับ ไปเข้ากล่องน้ำแม่คนไปจับน้ำไป
มาเอา
มันเผ็ดนะลูก กินตัวกุ้งไม่ได้นะมันดิบ อืม เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บแท้วะ
อู้ เออแซ่บอีหลีมื้อน่ะ
อืม
กล่องสั่นลมแห้งบรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ลมหนาวกินก้อยกุ้งเข้ากันบัดยัง
ก้อยกุ้ง ใส่บักกอก <laughs>
หืม
กุ้งไง
ไม่ได้
ไม่ได้จะกินไม่ปล่อย
กุ้งดิบคุณจะมาไอ้นี่ได้ยังไง
ตัวนั้น ไม่ได้จะกินเอาไปปล่อยตัวนั้น
เขาตุยแล้วลูก
นี่นะ
ไม่ตัวนั้นตัวนั้นตุยแล้ว
เห็นกุ้งบ่ได้ลูกกี้
ปล่อยอย่างเดียว
เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
สิปล่อยอย่างเดียว
เขาเอิ้นว่ามีจิตหยังเกาะ <laughs> เมตตา
อืม
คนมีเมตตาเห็นสัตว์ไม่ได้ปล่อยอย่างเดียว
จิตเมตตา ปล่อยอยู่แล้วปล่อยบ่ฮู้เรื่องเข้าฟาร์มไก่พ่อก็ลักปล่อยแตะไก่พ่อมันตีกันเด้อบ้านไก่เนาะ
ตีกันจะตาย
อยากเลี้ยงปู เอามาเลี้ยง
ขังไว้
ขังไว้จนตุย บ่ลูก
อยากเลี้ยงปลาจับจับขังไว้จนตุย
อืม อืม อร่อยมาก
น้ำแซ่บอีหลีมื้อนี้บ่ส้มแรง
แต่ว่าเผ็ด
อืมเผ็ดจี๊ดจ๊าดกัดพริกใส่นำ
ไม่เผ็ด หวาน พ่อ ไม่เผ็ดหวาน หวานแต่ไม่เผ็ด
แวะมาถ่ายอยู่สวนสาธารณะ ข้างทางค่ะ
อืม
ข้าวใหม่
ที่ตาหลงชื่อเขาเอิ้นแถวใดก็
หนอง อยู่วา อยู่แถว อั่น วาริน ทางไปศรีสะเกษ หนองหอหรือหนองอิหยัง หนองหอบ่
ไม่เผ็ดหวาน หวาน
ระวังเจ็บท้องนะ
อย่าถึงโต๊ะ โต๊ะก็ซุ ซุนแรงก็บ่ได้ โต๊ะในตำนานเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บมากมาก อืม เผ็ด
คุยเอาเลยซดเอาน่ะมันจั่งคัก
แสบเพดานปากเบิดแล้ว หนวดกุ้งแทง
หนวดแทง
โอ้ย อื้อ พอละ
อืม
เผ็ด
แสดงว่าแซ่บอีหลีขนาดว่าอั่นกินบ่หลายเดะนี่แม่นบ่ยังกินได้หลายส่ำเนี่ย <laughs> ว่าซิมซื่อซื่อว่าซั้น
พี่น้อง คันไผมาอุบลเด้อค่ะ แนะนำเลย
ร้านหยัง
ร้านกกขามค่ะ ถ้ามาจากศรีสะเกษหรือว่ามาจากทางหยังเกาะ
อืม
ทางเส้นกันทรลักษ์
เส้นวาริน
กันทรลักษ์อุบล ร้านเพิ่นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แต่ว่าถ้าออกมาจากอุบล อยู่ฝั่งขวามือ
โอ้ลมแรง
แซ่บค่ะ